สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับคุณครูนะคะในรายวิชาภาษาไทยสำหรับนักเรียนในชั้นประถมศึกษาปีที่2นะคะ กับคุณครูหทัยพัฒน์สังขวรรณค่ะ เป็นครั้งแรกนะคะที่เรามาเจอกันในการเรียนออนไลน์นะคะ คลิปแรกเลย เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าในรายวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่2นะคะ เราจะเรียนรู้เรื่องอะไรกันบ้างนะคะ คุณครูเชื่อแน่ว่าถ้าพูดถึงวิชาภาษาไทย สิ่งที่นักเรียนจะนึกถึงก็คืออะไรเอ่ยกอไก่ถึงฮอนกฮูกใช่ไหมคะ แน่นอนค่ะ เพราะการเรียนภาษาไทยจะต้องเขียนภาษาไทยได้ด้วยนะคะอ่ะเรามาดูกันเลยค่ะว่าในรายวิชาภาษาไทยชั้นป.2 เรียนอะไร สำหรับวันนี้เราจะมาที่หน่วยการเรียนรู้ที่1นะคะ เรื่องอักษรไทยไขขานค่ะ อักษรไทยคืออะไร อักษรไทยนะคะ หมายถึงตัวหนังสือที่ใช้ในภาษาไทย ซึ่งมีอยู่ 4 ชนิดนะคะ ได้แก่ พยัญชนะไทย สระ วรรณยุกต์ และตัวเลขไทยค่ะ เด็กๆเริ่มคุ้นแล้วใช่ไหมคะว่าพยัญชนะนะคะ หรือว่าสระ วรรณยุกต์และตัวเลขไทยมีหน้าตากันเป็นอย่างไรนะคะ ก่อนอื่นคุณครูจะพานักเรียนมาทบทวนพยัญชนะไทยก่อนนะคะ พยัญชนะไทยมีทั้งหมด 44 ตัวดังนี้ค่ะ ให้เด็กๆนะคะ ออกเสียงตามคุณครูนะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ กอไก่ ขอไข่ ขอขวด คอควาย คอคน คอระฆัง งองู จอจาน ชอชิง ชอช้าง ซอโซ่ ชอเชอ ยอหญิง ดอชฎา ตอปะตัก ถอฐาน ทอนางมณโฑ ทอผู้เฒ่า นอเณร ดอเด็ก ตอเต่า ถอถุง ทอทหาร ทอธง นอหนู บอใบไม้ ปอปลา ผอผึ้ง ฝอฝา พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน สอศาลา สอฤาษี สอเสือ หอหีบ ลอจุฬา ออ่าง และฮอนกฮูกค่ะ นี่ก็คือพยัญชนะไทยนะคะ ทั้ง 44 ตัวค่ะ ปัจจุบันนะคะ พยัญชนะไทยเนี่ยถูกยกเลิกใช้ไป 2 ตัวนะคะ ได้แก่ขอขวดและคอคนนะคะ การยกเลิกใช้หมายความว่าไม่นำมาเป็นพยัญชนะต้นหรือตัวสะกดนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะเหลือพยัญชนะไทยที่ยังใช้อยู่ทั้งหมด 42 ตัวนะคะ ลำดับต่อไปเราจะมาเรียนรู้วิธีการเขียนนะคะ พยัญชนะไทยตั้งแต่กอไก่จนถึงฮอนกฮูกด้วยวิธีการที่ถูกต้องนะคะ จะเป็นอย่างไรนั้นไปชมวิธีการเขียนเลยค่ะ การเขียนกอไก่นะคะ ส่วนต่อไปก็จะเป็นขอไข่ค่ะ ขอขวด คอควาย คอคนค่ะ ตัวต่อไปเป็นคอระฆังนะคะ ตัวนี้คือตัวอะไรเอ่ย ต่อไป เก่งมากค่ะ นี่คืององูค่ะวิธีการเขียนงองูเขียนแบบนี้นะคะ จอจานค่ะ ฉอฉิงค่ะ นักเรียนหลายคนอาจจะคิดว่าเขียนยากนะคะ ฝึกฝนบ่อยๆเขียนได้แน่นอนค่ะ และนี่ก็คือวิธีการเขียนชอช้างค่ะ ตัวต่อไป ฮอลูกนั่นเองค่ะ ตัวถัดมาคือชอเชอค่ะ และตัวนี้ก็คือวิธีการเขียนยอหญิงนั่นเองค่ะ เห็นรูปก็ทราบแล้วใช่ไหมคะว่านี่คือดอชฎาค่ะ วิธีการเขียนก็ตามวิดีโอนี้เลยนะคะ ตัวต่อไปเป็นตอประตักค่ะ ขอฐานค่ะ ปอนางมณโฑค่ะ พอผู้เฒ่านะคะ เรียนอาจจะมองว่าน่าจะเขียนยากแต่คุณครูเชื่อว่านักเรียนฝึกเขียนรอบสองรอบก็เขียนได้แล้วค่ะ นอเณรนะคะเริ่มจากเขียนหัวเช่นเดียวกันค่ะ ดอเด็กค่ะ ตัวต่อไปคล้ายๆกับบอเด็กเลยนะคะนั่นก็คือตัวตอเต่านะคะจะแตกต่างตรงด้านบนตัวหางค่ะ และอักษรตัวนี้ก็คือผอถุงนั่นเองค่ะเขียนหัวก่อนนะคะ พยัญชนะตัวนี้ก็ไม่ยากเช่นกันค่ะทอทหาร ส่วนพยัญชนะตัวนี้ก็หัวนะคะ ตัวอะไรเอ่ย ทอธงนั่นเองค่ะ นอหนูนะคะ บอใบไม้ค่ะ เขียนลักษณะเดียวกันเลยกับบอใบไม้นะคะแต่จะมีหางที่ยาวกว่านั่นก็คือปอปลาค่ะ ตัวต่อไปคือ ผอผึ้งนะคะ คล้ายๆกับผอผึ้งเลยค่ะแตกต่างตรงที่หางยาวมากกว่าเราเรียก ว่าฝอฝาค่ะ ส่วนตัวนี้ไม่บอกก็รู้นะคะนี่คือพอพาน วิธีการเขียนเหมือนกับพอพานเลยแต่หางยาวมากกว่าเราเรียกว่าฟอฟันค่ะ ส่วนตัวนี้คือพอสำเภานะคะ ม้าค่ะ ส่วนอักษรตัวนี้คือยอยักษ์นั่นเองค่ะ รอเรือค่ะ และนี่ก็คือลอลิงนะคะ พยัญชนะตัวต่อไปคือวอแหวนค่ะ ส่วนนี้คือสอศาลานะคะ สอฤษีค่ะ ส่วนพยัญชนะตัวนี้คือสอเสือค่ะ พยัญชนะตัวต่อไปคือ พยัญชนะตัว รอจุฬานะคะ ออ่างค่ะ และพยัญชนะตัวสุดท้ายนะคะก็คือคอนกฮูกค่ะ ค่ะนักเรียนก็ได้เรียนรู้นะคะได้ฝึกออกเสียงได้ทบทวนค่ะพยัญชนะไทยทั้ง 44 ตัวแล้วและยังได้นะคะเรียนรู้วิธีการเขียนที่ถูกต้องอีกด้วยนะคะคุณครูเชื่อแน่ว่าถ้าเด็กๆนะคะตั้งใจนะคะฝึกเขียนฝึกคัดลายมือทุกวันนักเรียนก็จะสามารถเขียนได้สวยงามทุกตัวแล้วก็เขียนได้ถูกต้องอย่างแน่นอนนะคะนักเรียนอย่าลืมนะคะว่าพยัญชนะไทยเป็นพื้นฐานของการเรียนวิชาภาษาไทยและจะเป็นพื้นฐานในการเรียนรู้ในรายวิชาอื่นๆด้วยนะคะเพราะฉะนั้นคุณครูเชื่อว่าเด็กๆทำได้แน่นอนค่ะ หลังจากที่เรียนจบไปแล้วนะคะคุณครู จะมอบหมายงานให้เด็กๆนะคะไปทำใบงาน ในใบงานที่คุณครูแจกให้แล้วนะคะในหน้าที่ 3 เป็นแบบคัดลายมือพยัญชนะไทยมีอยู่ 44 ตัวนะคะก็ให้เด็กๆคัดลายมือลงไปในแบบคัดลายมือเลยนะคะ คัดให้เป็นแถวเป็นแนวให้เรียบร้อยนะคะนี่คืองานชิ้นที่ 1ส่วนงานชิ้นที่ 2นะคะก็จะอยู่ในแบบฝึกหัดหน้า 4 นั่นเองค่ะ ให้เด็กๆเขียนเรื่องพยัญชนะไทยนะคะ ขออภัยค่ะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดเรื่องพยัญชนะไทยนะคะคือ ให้นักเรียนวงกลมรอบพยัญชนะต้นของคำที่ตรงกับภาพ 5 ข้อนะคะคุณครูเชื่อว่าเด็กๆทำได้ถูกต้องทุกข้อแน่นอนนะคะ ในการจัดการเรียนรู้ในวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณ บทเรียนจากหนังสือเรียนวิชาภาษาไทยหลักภาษาและการใช้ภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ 2สำนักพิมพ์อักษรเจริญทัศน์นะคะขอบคุณโปสเตอร์พยัญชนะไทยกอไก่ถึงฮอนกฮูกจากบล็อกคุณครูใจดีของครูเดือนเพ็ญบุษดีนะคะแล้วก็ขอขอบพระคุณนะคะวิดีโอการสอนเรื่องการเขียนอักษรพยัญชนะไทยกอไก่ถึงฮอนกฮูกจากช่อง YouTube M พัน Channel สำนักพิมพ์ M พันจำกัดด้วยนะคะ อย่าลืมหมั่นฝึกฝนการเขียนนะคะอย่าลืมหมั่นทบทวนบทเรียนเพราะจะทำให้เด็กๆเป็นเด็กที่เรียนเก่งอ่านหนังสือได้คล่องนะคะ สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะแล้วพบกันใหม่นะคะเด็กๆคุณครูลาไปแล้วสวัสดีค่ะ